สวัสดีครับไร่ทองนุชครับผมวันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของการขยายหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับผม วันนี้นะครับจะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษากลางนะครับ เพราะว่าปกติทุกคลิปนะครับ ผมจะใช้เป็นภาษาอีสานนะครับ ในสัดส่วนใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า บางทีคนอื่นเขาฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ผมอาจจะมีคนที่ติดตามในภาคอื่นๆนะครับ มาเข้าเรื่องเลยนะครับผม สิ่งที่ผมเตรียมมาทำนะครับ การขยายหัวเชื้อนะครับ วันนี้ก็คือจะมีน้ำเปล่านะครับ 20 ลิตรนะครับ หรือว่าอาจจะใช้ เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับผม 2เลยนะครับ จะมีกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลนี่จะเป็นอาหารของ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นข้าวนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าข้าวสวยนะครับ ที่เราหุงเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลายความร้อนออกก่อนนะครับ ผมทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะ ค่อยเอามาใช้ถ้าเป็นข้าวนะครับผมในส่วนที่3นะครับจะเป็นหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับผมซึ่งอันนี้หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป แล้วก็ใน Lazada Shopee ในของออนไลน์ก็มีนะครับผมจะใช้แค่3อย่างนี้นะครับผม มาดูกันเลยครับผมวิธีทำนะครับผม นี่นะครับ ในนี้นะครับน้ำ20 ลิตรนะครับ อันนี้กากน้ำตาลนะครับ เหลือใช้ ผมจะเทลงไปประมาณลิตรนึงนะครับ กะเอานะครับ คือไม่ต้อง เป๊ะๆขนาดนั้นก็ได้ครับผม อันนี้ผมจะเทลงไปเลย อาจจะ ถึงลิตรไม่ถึงลิตรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ประมาณลิตรนึงแหละกะเอา <laughs> อันนี้กากน้ำตาลเสร็จนะครับ ก็จะมาเติม ไตรโคเดอร์มานะครับผม อันนี้น้ำ20 ลิตรเราไม่ต้องใช้ไตรโคเดอร์มาเยอะนะครับ เอาสักประมาณ50 กรัม 50 กรัม ถ้าเป็นช้อนแบบนี้ก็จะประมาณ3ช้อนนะครับผม เทลงไปเลย1 2 3ประมาณนี้ครับผม อันนี้เรา เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ต้องใช้ที่คนนะครับ ขาดไม่ได้จริงๆครับผม ต้องคนให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่เรานะครับผสมส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะเอาไปใช้นะครับ เราต้องหมักอย่างน้อยนะครับ2 วันนะครับผม ซึ่งนะครับ เราไม่สามารถที่จะเอาหมัก แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผมส่วนอัตราการใช้ก็คือ ผมจะใช้ ส่วนที่หมักไว้นะครับ1 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผมแล้วก็ไปฉีดตามโคนของต้นฝรั่งนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับผมจะเป็นหน้าฝนนะครับ ก็คือความชื้นเขาเยอะนะครับ แล้วก็จะมีพวกเชื้อราเยอะนะครับ เราก็จำเป็น ต้องใช้ไตรโคเดอร์มาร่วมกันกับการปลูกฝรั่งนะครับผม แล้วก็นะครับการเก็บรักษานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราผสมวันนี้นะครับ หมักไปแล้ว2 วันเราสามารถใช้ได้นะครับ แล้วทีนี้เชื้อเขาจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับ ผมเราสามารถเก็บได้ประมาณ6 เดือนนะครับ เพราะว่าถ้าหลังจาก6 เดือนเป็นต้นไปเชื้อเขาก็จะค่อยๆตายลงนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานลดน้อยลงนะครับ ผม ก็จะประมาณนี้ครับผมวันนี้มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมซึ่ง คลิปต่อไปผมจะพยายามหาคลิปสั้นๆที่ให้ความรู้นะครับ ลงในเพจลงในช่อง YouTube เรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะครับผมขอบคุณครับ